สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลัคนา น้อยโคตร นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล รับผิดชอบตำบลโพนสูง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่แปลงครัวเรือนต้นแบบที่รับผิดชอบ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ผมนายอนุวัฒน์ดอนเหนือครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก ครับที่นี่คือพื้นที่บ้านโพนน้อยนะครับกับแปลงของผมก็คือได้รับโครงการจากทางพชนะครับ
ค่ะ
ได้ยินข่าวจากทางพชให้เข้าสู่โครงการโคกหนองนาโมเดล ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ พ่อมีความรู้สึกจั่งใดคะที่ได้เข้าร่วมโครงการค่ะ
ครับผมเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้รับโครงการจากทางพช เพื่อได้เข้าโครงการโคกหนองนาโมเดลได้เข้าอบรมอยู่ที่บ้านศูนย์เรียนรู้บ้านโพนหาดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นความรู้เกี่ยวกับการปลูกป่าหาระดับ
ค่ะ
เกษตรกรรมพอเพียง
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วครับได้ความรู้มาแล้วเราก็จะได้นำมาพัฒนา ในพื้นที่ของเจ้าของปรับปรุงหรือว่าประยุกต์ใช้ภายในครัวเรือนหรือว่าในโครงการโคกหนองนาโมเดล ในขณะนี้นะครับ
พื้นที่จักไร่ค่ะ
พื้นที่สามไร่อัตราส่วนหนึ่งในสาม ดินร่วนปนทรายนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ในพื้นที่ของคุณพ่อได้ดำเนินกิจกรรมหรือว่ามีการพัฒนาอิหยังไปแหน่แล้วค่ะ
ผมเองก็ได้ทำการปลูกป่าเช่นไม้ยาง
ค่ะ
ไม้ยูง ไม้ดู่
ค่ะ
ต้นกล้วย แล้วก็ตะไคร้
ค่ะ
ขิงข่าครับที่นี่มีครบวงจรแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นไม้ม่วง ก่อนหน้านี้ครับผมได้ทำการเฮ็ดปศุสัตว์
ค่ะ
มาก่อนโครงการเช่น เลี้ยงหมู
ค่ะ
เลี้ยงงัว
อืม
เลี้ยงปลานะครับเป็นการเชื่อมโครงการของเราเป็นการต่อยอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณพ่อมีการวางแผนที่จะพัฒนาพื้นที่ของเราต่อไปแบบใดแหน่ค่ะ
ผมได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่นี้ให้เป็นพื้นที่ราบ เพื่อจะได้ปลูกกล้วย
ค่ะ ค่ะ
ปลูกไม้ผล เนื่องจากกล้วยนี่เป็นเป็นพืชที่ ประโยชน์หลายอย่าง
ค่ะ
อย่างผมนี่ครับการเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูก่อนแล้ว
ค่ะ
กล้วยก็เป็นอาหารหมูก็ได้เป็นอาหารงัวก็ได้เป็นอาหารที่โปรตีนที่ดีตอนแรกผมได้ว่าคนว่ากล้วยนี่เป็นพืชหลัก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในในโครงการของผมครับ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังสิฝากเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆจากทางพช ที่ได้รับโครงการมาให้ผู้ชุมชน
ค่ะ
พี่น้องบ้านเฮาสำหรับพี่น้องที่ต้องการที่จะเห็นโครงการนี้ก็ขอเชิญนะครับพี่น้องได้มาเรียนรู้ในจุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับในจุดนี้ก็ เชิญครับเจ้าหน้าที่ไปชมแปลงก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณทางพชนะครับที่ได้ส่งโครงการเข้ามาสู่ชุมชนเข้ามาสู่ชนบทของบ้านเฮา อ่าเป็นโครงการที่ดีเพื่อจะได้สานต่อเกี่ยวกับโครงการที่พอเพียงของเฮาเพื่อจะได้ปลูกอยู่ปลูกกินก็ขอขอบคุณทางพชเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อเช่นกันค่ะ